สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม VOG-su พร้อมกับการรีวิวรถคันใหม่ที่เราเพิ่งเปิดไปในของคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นรถ Twilight นั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิวทำกัน test ดูว่ามันจะกากขนาดไหนนะครับ รู้อยู่แล้วว่ามันกาก แต่ก็อยากรู้ว่ามันกากถึงขนาดไหน ไอ้ยา เพราะงั้นเราไปทำการอัพรถดูว่ารถอัพไปใส่ไหนกันบ้างกันเลยดีกว่าไปทุกคนรถเรามาดูในของ skill รถอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อร่วงนะครับจากอันดับหนึ่งความเร็วสูงสุดในตัวบวกเป็น 7 กิโลเมตรนะฮะและในตัว power บวกเป็น 17% นะครับ ก็อย่างเช่นว่ารถนี้นะครับ ความแรงอยู่ที่ 310 เนาะถ้าอยู่อันดับ 2 ก็ความแรงอยู่ที่ 317 ก็เพิ่มอยู่ที่ 7 นี่เองครับ ไม่มีอะไรเลยแค่นี้ครับ ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะโคตรกากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการอัพรถกันเลยดีกว่าของตัวเครื่องนะครับ เราก็จะอัพไปทางด้านสายกลางนะ ส่วนล้อก็สายซ้ายนะครับ เชื้อเพลิงก็สายซ้ายนะฮะเทโบมีแค่สายเดียว ตามด้วยในของ M Tank นะครับสายซ้ายนะครับ ในของตัวรถTwilight คันนี้นะครับ ก็กลางซ้ายซ้ายแล้วก็ซ้ายแค่นี้เลยครับ อัพตามได้เลย มันมีระบบแนะนำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ test กันเลยดีกว่า ก็จะ test แบบความเร็วตามปกติกันก่อนนะครับ วิ่งอยู่ที่ 203.5 โอ้ รับได้อยู่นะฮะ ตามด้วยของ CW นะครับ อยู่ที่ 290.4 โอ้ ไม่แรงนะ WCW อยู่ที่ 294.8อ๋อพอรับได้ครับนิดๆนะฮะ ตามด้วยของ CWW อยู่ที่ 312.5 โอเค เรียนนี้ก็ถือว่ารับได้อยู่กับความแรงประมาณนี้นะครับ ที่เราได้ทำการ test รถเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาสัตว์เลี้ยงที่เราสุ่มได้พร้อมกับรถเนี่ยนะครับ เราเอามาใช้นะครับ คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้ skill ของมันคือทุกๆ10ครั้งที่ใช้ในตัวความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวกเป็น 4 กิโลเมตรนะครับ และในตัวและมินิบุ๊ก power บวกเป็น 6%เป็นระยะเวลา 7 วิพร้อมทั้งได้รับในของ M Tank 16%อีกนะฮะ ถือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้แนะนำเลยครับผมใครที่ยังไม่มีตัว meta เอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เหมาะกับสนาม 10 ที่ 11 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วในตานี้ก็เป็นตาแรกของวันด้วยครับ ดูนี่สักก่อนสิ่งที่เราเปิดมาครับชุดแฟชั่นเก้าอี้นาฬิกากะรถครับแหมเท่สุดในนี้แล้วครับ แต่ในของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรามาดูความกากกันเลยว่าจะกากขนาดไหนนะฮะเมื่อเล่นคนเดียวก็จะไม่ได้รับ skill แต่เมื่อเล่นกันหลายๆคนแล้วคนอยู่ที่หนึ่งก็เหมือนกับรถเพียวๆไม่มี skill ครับ คือถ้าจะเล่นให้ดี เราก็ต้องอยู่อันดับ 2 ลงมา เพื่อที่จะได้ใช้ skill ในของตัวรถเพิ่มความแรงและในของในตัว power นั่นเอง ก็ถือว่าเป็น skill รถที่ค่อนข้างจะกากเลยนะครับ เห็นไหมถ้าเราอยู่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับ แต่ในของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีมากเห็นไหมโอ้โหได้รับ M Tank แล้วก็ได้รับความแรงอีก mini boost power อีกครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้แนะนำเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีตัว meta หรือว่าตัวที่เหมาะกับการวิ่งสนาม City 11 ยกตัวอย่างนะครับ สนามที่ไม่มีแท่งกระโดดนะฮะเน้นใช้ในตัวอย่างเดียวนะ และทุกคนก็ดูนะครับแหม รถกากของเราก็ ที่หนึ่งได้ครับน้องๆสุดแต๋วนะฮะ <coughs> เพราะงั้น เล่นในนี้อาจจะไม่รู้ความแรงในของตัวรถเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเล่นตานี้เสร็จเดี๋ยวเราเจอกันในแรงจะได้ตึงมือครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ แต่อย่างแรกที่เราเล่นในนี้นะครับ ที่ผมจับได้นะด้านการเลี้ยวการติด ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยในของตัวรถ Twilight คันนี้นะครับ การเลี้ยวการติด ใช้ได้เลยนะครับส่วนการเก็บในโตก็เก็บง่ายไม่ได้เก็บยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งกันเลยทีเดียวก็ได้นะในของตัวรถ Twilight ที่เราเพิ่งเปิดมาได้ จากในของคลิปที่แล้ว เสียอย่างเดียวก็คือทางด้านของ skill รถนั่นเองครับเป็น skill ที่ค่อนข้างจะ สมชื่อกับ skill ขยะหรือ skill กะนั่นเองครับ ไปลง rank กันเลยดีกว่า กดไปที่หมวด rank แล้วก็ไปตรงที่ Solo Racing เอ้ยตรงนี้ไม่ต้องครับข้างๆในของตรง Solo Racing นะฮะซึ่งเป็นหมวดในการเอาชื่อสีแดงนั่นเองไปโซโล่กันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ชื่อสีแดงก็มาเล่นหมวดนี้ชนะ7เกมติดต่อกันห้ามแพ้3ครั้งนะครับในของหมวดนี้เล่นได้เฉพาะในของวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นถ้าจะเอาชื่อแดงนะครับ แล้วเจอในของสนาม Sky City ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะไม่เหมาะสมแล้ว skill เสลียงหรือว่าตัวเสลียง ก็ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะครับแต่อยู่ที่ฝีมือเพราะงั้นเรามาดูกัน 3 2 1 ready go ออกตัวมาแล้วครับให้คนอื่นนำไปก่อนฮะ เราจะได้ passive แห่งความแรงความเร็ว skill รถติดตลอดเวลาเมื่อเราอยู่หลังอันดับหนึ่งนะฮะ ติดจนกว่าเมื่อคุณจะอยู่อันดับ หนึ่ง skill ถึงจะหายไปนะครับ โอ้ยแอดเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย รถคันนี้อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าเลี้ยวง่ายแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเลี้ยวยากครับดิดยากดิดยาก โอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่ารถมันอืดว่ะ <laughs> รู้สึกว่าดิดยากครับ รถคันนี้รู้สึกดิดยากนะ รถ Speed Plus ยังดิดง่ายกว่าอีกนะฮะ โอ้โหตึงมือครับตึงมือ ตึงมือครับตึงมือครับ อุ้ยโชนโชน อุ้ยเละครับ กลายเป็นไก่ต้มเลย โอ้ยรีวิวซะแบบว่ารถกานี่ยิ่งกากว่ารถกาอีกเรียกว่ารถขยะเลยก็ได้ครับ สุดจัด ไม่อวยครับไม่อวยก็คือไม่อวยอวยก็คืออวยครับ เราจะทำได้ดีกว่าตาเมื่อกี้หรือเปล่า ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นการลงแรง อยู่แรงโนว่าตึงเหมือนกับแรงรีเจนเลยครับทุกคนฮะ มา ยังไม่ได้ลองทางด้านการเลี้ยง mini boost ว่า boost ยาวไหมสรุปแล้วนะฮะโอ้โห mini boost โคตรสั้นเลยฮะ โอ้โห mini boost สั้นมากนึกว่า mini boost จะยาว แหมไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างเนาะ สมชื่อกับที่เราเรียกว่ารถ กากหรือว่ารถขยะเองครับแหม มีอะไรดีสักอย่างเลยโอ้ตาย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  โอ้ยมีอยู่มีดีอยู่ครับมีดีอยู่ รถสวยครับ รถสวยครับ มีดีแค่นี้แฮะ ส่วนผมก็แค่ชอบตรงที่มันสวยแค่นี้เองนะฮะส่วนด้านการ skill รถลิมิวุฒ แท้จับรับไม่ได้เลยทุกทาง แต่ก็ถือว่าทำเทคนิคได้ค่อนข้างจะโอเคอยู่ แต่ดิดยากนิดนึงเก็บในตัวก็เก็บง่าย ไม่แตกกูก็ล่วงดิครับ เล่นจนเหมือน <laughs> เล่นอย่างเงี้ยครับ จ่าแต้มไปเถอะ จ่าแต้มมันไหลตาแล้ว ตานี้ขอเอาจริงซะมั่ง ให้มันรู้ไป ถึงแม้รถเราจะเป็นรถกาก เป็นรถขยะ แต่เราก็ที่หนึ่งได้นะครับไม่เชื่อล่ะมาดูได้นะฮะที่หนึ่ง เอาตัวแล้วครับโอ้โหใส่มันที่เรียบร้อย โดนเขาแซงนะ <laughs> อันนี้แค่แบบว่าขอดู skill รถหน่อยว่ามันแบบว่ามันอุ้ยเก็บในตัวไม่เต็ม ว่ามันตามหลังแล้วมันแรงจริงหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูๆแล้วนะฮะก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ <laughs> ขนาด skill ออกแล้วนะ ยังไม่เห็นความว้าวเลยอ่ะโอ้โหมีทูสั้นจัด ยังไม่เห็นความว้าวของ skill เลยเนาะขนาดตามหลังแล้วนะเนี่ย โอเคงั้นเราจะเลิกตามหลังละ เมื่อ skill ไม่เห็นความแรงของ skill เราก็จะเป็นแห่ง number one ไปมาแล้วครับผมโชว์เทพมาแล้วครับ ซุปเปอร์วดิเข้าไป แสงครับไอโซก็ยังเอาไม่อยู่ครับ โอ้โหมีบูซันจัดอีกอ่ะ กูโคตรเกลียดเลยรถมีบูซันเนี่ย <laughs> ขอโทษครับคำหยาบ sorry sorry สองตาแรกแค่ลองเชิงนะครับว่าเราตามหลังมันจะดีไหมสรุปครับตามหลังมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ที่หนึ่งกันเลยดีกว่า มันรู้สมั้งฮะรถขายอ่ะอันดับหนึ่งฮะอันนี้มันแรงอะไรนี่แหละครับ โนว่าโคตรตึงเลยฮะ ได้ชื่อแดงแล้วนะครับก็คือชนะ7เกมแล้วนะ โอ้โหกว่าจะได้นี่คือแทบกราบเลือกเลยนะครับแพ้2เกมโอ้ยแพ้อีกเกมหนึ่งกดได้เลยนะ คือจริงจังมากครับว่ารถที่เราเล่นไปผมก็คงไม่ขอพูดอะไรมากนะครับก็ตามที่บอกไปนะว่าเป็นรถกากรถขยะนั่นเองนะข้อดีอะไรต่างๆสำหรับผมมันก็ คือไม่น่ามีอะ <laughs> รถสวยอย่างเดียวครับนะแต่ส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ดีเลยนะครับเอาไปใช้ได้สำหรับใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเอาไปใช้ในด่านที่วิ่งทางเรียบๆยาวๆนะครับ10 11อะไรอย่างนี้เนาะก็เอาไปใช้ได้นะครับหรือจะเป็นแอตแลนติสอะไรนี้และในวันนี้เราก็ได้นะของตัวชื่อแดงกับการรีวิว รถ Twilight ไปที่เรียบร้อยแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมช่วงนี้อาจจะไม่ได้มาไลฟ์นะติดภารกิจครับขอบคุณที่มารับชมนะฮะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะ